พี่ไม่รู้จริงๆนะว่าเหมยคิดอะไรของเหมยอยู่ ไอเด็กวัดคนนั้นน่ะ ค่าข้าวจานเดียวมันยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย เหมยอยากไปกัดก้อนเกลือกินกับมันเหรอ
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ถึงพี่ฟู่เขาจะเป็นเด็กวัด แต่เขาก็เป็นคนดี แล้วก็ขยันทำมาหากินนะคะ สองกล่องเลย อ่ะ ค่อยๆกินนะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ใหม่
อืม เออเออเออ
อ่ะ วันนี้ขวดที่ร้านมีไม่เยอะนะ ไว้วันหลังพี่จะเก็บไว้ให้
อืมอืม ไอ้น้องคนนี้ ของก็ใช่ว่าจะขายดียังชอบเอานั่นเอานี่ไปให้คนอื่นอีก ฉันละไม่เข้าใจมันจริงๆ
ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน
เหมย ขอบใจนะ ที่เป็นห่วง และดูแลพี่มาตลอด ขอบคุณที่ไม่เคยรังเกียจเด็กวัดคนนี้ ทำให้พี่รู้สึกไม่เดียวดาย อยู่บนโลกใบนี้
ว่าถ้าเราเก็บเงินได้สักก้อนน่ะพี่จะพาเหมยย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง และจะแนะนำผู้ชายที่ดีๆให้เหมยรู้จักสักคนหนึ่งเหมยจะได้ไม่ต้องลำบากแบบนี้
พี่อ้อยคะ หนูโตแล้วนะคะ หนูกับพี่ฟู่เรารักกัน พี่อย่ามาบังคับหนูได้ไหมคะ
แกนี่มันจริงๆเลยนะพูดอะไรก็ไม่ฟัง
เหมย
ทำไมวันนี้มาสายจังเลยอะ
วันนี้ พี่จะมา
อ่ะ นั่งกินดีๆนะ เดี๋ยวพี่เปิดทีวีให้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ประวัติของเขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ เขาเนี่ยเป็นเด็กวัดนะคะ แต่ว่ามีความพยายามมุ่งมานะ จนทำให้ตอนนี้นะคะ เขาประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
อะไรอีก ดูอะไร พี่ฟู่จริงๆด้วยอ่ะ พี่ฟู่กลับมาแล้วจริงๆด้วย
เด็กคนนั้นเป็นลูกพี่ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเหมยต้องโกหกพี่ด้วย
ก็ตอนนี้ เรามันอยู่คนละโลกกัน ฉันมันก็แค่แม่ค้าขายกับข้าว ฉันไม่คู่ควรกับพี่หรอก
ไม่ ตอนที่ชีวิตพี่ลำบากที่สุด มีแต่เหมย ที่คอยห่วงใย และดูแลพี่ บนโลกใบนี้ มีแต่เหมยคนเดียวเท่านั้น ที่คู่ควรกับพี่ แต่งงานกับพี่นะแต่งงานกับพี่นะ
นี่คุณเป็นใครมานั่งอะไรตรงนี้
ถามน้องเขาดูสิ
แฟนฉันเองอะ
เดี๋ยวนั่งก่อนจะรีบไปไหน สั่งกับข้าวไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ นั่งกินด้วยกันก่อนสิ นี่เหรอที่เธอบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเป็นแค่เพื่อนสนิท เป็นอะไรมากวะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไร เพื่อนสนิทเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ยสมัยนี้เขาเรียกชู้ว่าเพื่อนสนิทอ่ะ นี่เธอตามเทรนหรือว่าฉันตกเทรนกันแน่เนี่ย
พี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าไง ก็แค่จะบอกว่าวันหลังอ่ะถ้าเปิดห้องให้ปิด GPS ด้วยนะ
เราสองคนไม่มีอะไรกันจริงๆ เราบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ ที่เธอสองคนเปิดห้องนอนด้วยกันทั้งคืนทั้งวันยังกล้าพูดว่าบริสุทธิ์ใจเหรอ
ตอนนั้นเราแค่เมาอะ แต่ว่าเราไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย อีกอย่างอะถ้าพี่รักฉันจริง พี่ก็ต้องรับได้ในการคบเพื่อนของฉันสิ
พอเหอะไม่ต้องพูดละ ฉันรับได้นะที่เธอไม่รักฉันแล้วแต่กูไม่ได้โง่นะ
ก็ฉันรักพี่จริงๆ แต่พี่ทำไมต้องใจแคบแบบนี้วะ
ใช่ กูมันใจแคบ อีกอย่างอ่ะ มึงไม่ต้องหลอกกูหรอก กูยอมหลอกตัวเองว่ามันเป็นเพื่อนสนิทมึง กูยอมหลอกตัวเองว่าพวกมึงสองคนไปเปิดโรงแรมแล้วนอนด้วยกันแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูยอมหลอกตัวเองเพื่ออะไรล่ะเพราะกูรักมึงไง แต่ตอนนี้กูตาสว่างละ กูเคยไว้ใจมึง แต่มึงกลับเอาความไว้ใจของกูมาทำอย่างนี้เหรอ เหมย จำไว้นะ ถ้าวันไหนกูเทิดทูนมึง มึงก็ยังเป็นแก้วใบหนึ่ง เมื่อไหร่ที่กูปล่อย มึงเป็นแค่เศษแก้ว มาชนแก้ว ตอนนี้เราขึ้นเรือลำเดียวกัน แต่ฉันจะลงละ นายไปต่อ
ถ้าคุณพร้อมเนี่ยก็สามารถทำพรุ่งนี้ได้เลย
บัญชีผมคงไม่ไหวครับ ผมขอเป็นรปภ.แล้วกันครับ
งั้นวันพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
ขอบคุณครับ นั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เข้ามา
หนูเอาเอกสารมาให้ค่ะ
คุณเหมย ยังไงเดี๋ยวฝากดูแลน้องคนเมื่อกี้ด้วยนะเขามาสมัครเป็นรปภ.อ่ะ ผมให้เขาเริ่มงานวันพรุ่งนี้นะ
ไอคนบ้านนอกเมื่อกี้เหรอคะบอส ดูท่าทางก็ไม่น่าไว้วางใจ บอสแน่ใจเหรอคะว่าจะรับเขาเข้าทำงานอะ
ทำตามที่ผมบอกแล้วกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ ผมได้งานแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ แม่ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับแม่ รักแม่นะครับ สวัสดีครับ
เสียงมีแรงหน่อย นะ
สู้ๆสวัสดีครับ
ไอ้มันนอกจะเสียงดังไปไหนเนี่ย ตกใจหมดเลยควาย
สวัสดีครับ
เฮ้ย ไอ้ยาม มานี่หน่อย เก็บโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับ มันสกปรกหมดแล้วเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
ไม่ต้องมือเธอสกปรกกว่าอีก
ขอโทษครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
ฉันบอกว่าไม่ต้องไง สกปรกหมดแล้วเนี่ยไอ้มันนอก
มีอะไรกันอ่ะ
คือพอดีคุณผู้หญิงทำโทรศัพท์ตกครับ
ของโรงแรมลาวาน่า ผมอยากให้คุณไปด้วย ผมอยากมอบหมายโปรเจกต์งานนี้ให้คุณ
แต่เจ้านายครับ อีก5 นาทีผมจะเลิกงานแล้วนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนด้วย ผมคงไม่สะดวกไปกับเจ้านายครับ
แต่นี่มันเป็นโอกาสที่ดีมากนะสำหรับวัยรุ่นอย่างนาย ที่จะได้รู้จักนักธุรกิจใหญ่โต โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ นายลองคิดดูให้ดี
แต่ผมเลื่อนนัดเพื่อนผมหลายครั้งแล้วนะครับ ถ้าผมเลื่อนนัดอีกคงไม่ดีมั้งครับเจ้านาย
ไม่เป็นไร ถ้านายมีธุระนายก็ไปทำธุระของนายเถอะ เดี๋ยวผมมอบหมายงานให้คนอื่นแล้วกัน
ผมต้องขอโทษจริงๆครับเจ้านาย
ไม่เป็นไร นายไปเถอะ ไหม
ค่ะเจ้านาย
เดี๋ยวคุณโทรหาการให้เข้ามาหาผมที่บริษัทเย็นนี้นะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลโยง เออ เจ้านายกูแม่งเรื่องเยอะว่ะ อีก5 นาทีก็จะเลิกงานแล้ว ยังจะมามอบหมายงานให้กูทำอีก เวลางานกูก็ทำงานแล้ว เวลาเลิกงานกูก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของกูป่ะ เรื่องอะไรกูต้องมาทำงานนอกเวลา คิดจะมาเอาเปรียบกูงั้นเหรอไม่มีทางหรอก เออ กูกำลังออกไป งั้นเจอกันร้านเดิมแล้วกัน โอเค
คุณเชน สัญญาเราก็ตกลงมี 15 ข้อตามนี้นะครับ ครับผม ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ ขอให้โปรเจกต์เราเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ครับผม นี่คุณการนะครับ ต่อไปคุณการจะเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ทั้งหมด ต่อไปคุณเชนก็ดีลกับคุณการโดยตรงได้เลยนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ยินดีครับผม
แล้วคุณกุ้ยเหรอครับในคุณฟู่บอกว่าจะพาคุณกุ้ยมาแนะนำให้ผมรู้จัก
อ๋อใช่คุณกุ้ย จริงๆ ผมอยากให้โอกาสคุณกุ้ยเขา เพราะฐานะทางบ้านเขาไม่ค่อยดี แต่คนบางคน เราอยากยื่นมือไปช่วยเขา แต่เขาไม่ยอมยื่นมือมา ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ไปคุณเจน
หงช่วยพี่ไว้ตั้งแต่เด็กๆพี่ก็ไม่มีวันนี้ แล้วเหมย ก็ไม่สุขสบายแบบนี้
เฮ้ยหยง อันนั้นเพื่อนกูนี่หว่า
ไอ้มึงอย่าว่าไปเรื่อยดิ
กูจำได้
หน้าอย่างมึงจะมีเพื่อนรวยๆกันเนอะ
กูจำได้อะกุยจริงๆนะเว้ยหยงกูจำได้
ตาฝางหรือเปล่าไอ้นั่นอ่ะมันเจ้าของโรงแรมนะเว้ยมึงจะมีเพื่อนอย่างนั้นได้ไงวะ อู้รีบๆทำงาน ให้เสร็จเร็วๆ
สวัสดีครับ อันนี้รถอากุ้ยหรือเปล่าครับ
ใช่ มีอะไรเปล่า
ผมเป็นเพื่อนกับอากุ้ยตั้งแต่เด็กแล้ว พอเรียนจบมาก็ไม่ได้เจอกันเลย ผมก็เลยอยากเข้ามาทักทายอากุ้ยหน่อย
เป็นเพื่อนกุ้ยเหรอ ดูจากสภาพแล้วคิดจะมาขอตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ อย่าเข้าใจผิดครับ ผมแค่อยากจะมาทักทายอากุ้ยครับ กลัวว่าไม่ได้เจอกันอีก
เอ้าหง เป็นไงเนี่ย มาอยู่นี่ได้ไง สบายดีเปล่า
สบายดี
เหมย นี่หงนะ เพื่อนพี่สมัยตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
แล้วไงอ่ะ พี่อย่าบอกนะว่าจะคบคนทำสวนเป็นเพื่อนเนี่ย
เหมยพูดแบบนี้ได้ยังไงอะรู้ไหมว่าครอบครัวหงเนี่ย มีบุญคุณต่อพี่มากเลยนะ
แล้วไงอ่ะ ดูจากสภาพแล้วอยากได้เงินมากกว่ามั้ง พี่รีบเอาเงินให้เขาเลยนะ แล้วรีบไสหัวไปซะ น่ารำคาญ
ถ้าไม่มีครอบครัวหงช่วยพี่ไว้ตั้งแต่เด็ก พี่ก็ไม่มีวันนี้ แล้วเหมยก็ไม่สุขสบายแบบนี้
โทษนะกุ้ย กูทำมึงเดือดร้อนแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน ผู้หญิงมันก็เป็นแบบนี้แหละ มึงอย่าไปคิดมาก แล้วช่วงนี้มึงเป็นไงบ้างวะ ทำงานอะไรอยู่อะ
อ๋อ เป็นคนจัดสวน ไม่เหมือนมึง เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ย ยินดีด้วยนะ
ถ้าไม่มีครอบครัวมึงช่วยกูไว้ตอนเด็กอะกูก็ไม่มีวันนี้ ยังไงอะกูก็ไม่เคยลืมบุญคุณที่ครอบครัวมึงเคยช่วยกูไว้นะเว้ย ไปนั่งข้างใน เรามีเรื่องคุยกันอีกเยอะเลย
หงขอโทษนะที่เมื่อกี้เสียมารยาทไปหน่อยอ่ะ ก็อย่างที่กุ้ยพูดนั่นแหละ คนเราอ่ะต้องอย่าลืมบุญคุณคน ขอบคุณที่เคยช่วยกุ้ยไว้นะ พี่เอากุญแจรถมา
จะเอาไปทำอะไร
พอดีจองอาหารไว้อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะ เดี๋ยวหนูเป็นคนขับรถให้ พี่กับหงอ่ะจะได้คุยกันเต็มที่
ขอบคุณนะที่รัก
แม่ครับ ผมมาแล้วครับ คือนี่เป็นข้าวกล่องที่บริษัทแจกให้กินฟรีครับ แม่เอาไปกินนะ
แม่ไม่หิว ลูกกินเถอะ
ผมกินมาแล้วครับแม่ แม่กินเถอะ อ๋อใช่แล้วครับแม่ ผมเห็นโทรศัพท์ของแม่ใกล้พังแล้วนี่ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เงินเดือนผมออกผมซื้อเครื่องใหม่ให้แม่นะ
อ้าวหยง ที่แท้แม่แกก็เป็นคนกวาดถนนนี่เองเหรอ อีเหม็นเน่ามากเลยอะ
ใช่ แม่ผมเป็นคนเก็บกวาดขยะ แล้วทำไมเหรอ
นี่แกกล้าดีแกมาต่อปากต่อคำกับฉัน ท่านประธานไม่ให้เกียรติหนูเลยอะ
ให้เกียรติงั้นเหรอ ถ้าคุณอยากให้ผมให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นก่อน
จะบ้าเหรอ จะโทรมาทำไม บอกแล้วว่าอยู่บ้านห้ามโทรมา
ก็ผมคิดถึงคุณนี่ ผมอยากเห็นหน้าคุณสักหน่อย
ใครโทรมา
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนอ่ะ พี่ไม่รู้จักหรอก
เพื่อนโทรมาก็รีบโทรกลับสิ เผื่อเขามีธุระหรือว่าปัญหาอะไร
เออน่ะพี่ไม่ต้องยุ่งหรอก
ไหนดูซิทำไมถึงไม่โทรกลับ
พี่จะทำอะไรเนี่ย เอามานี่ บอกให้เอามาไง
ฮัลโหลครับ สามีคุณออกไปแล้วเหรอ
ฉันบอกให้เอาโทรศัพท์มาไง บอกให้เอามา นี่พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย
แล้วคุณอะทำอะไร คุณอยากให้โทรศัพท์ตก มากกว่าให้ผมรู้เรื่องใช่ไหม ว่าข้างในอะมันมีความลับอะไร ฮะ
ฉันบอกพี่กี่ครั้งแล้วว่านี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ทำไมฉันต้องให้พี่ดูด้วย
เรื่องส่วนตัว หรือคนที่คุณต้องปิดบังเอาไว้ เพื่อนแบบไหนกัน ถึงต้องถามว่าสามีคุณออกบ้านแล้วเหรอ
ฉันกับเขาไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย เราแค่คุยกันเล่นๆ ไม่มีอะไรเกินไปกว่านั้น
ต้องรอให้เกินไปกว่านั้น ก็คงสายไปแล้ว มีเรื่องอะไร ที่คุณคุยกับผมไม่ได้ ถึงต้องหาผู้ชายคนอื่น
จะให้ฉันเอาเวลาที่ไหนคุยกับคุณ วันๆคุณก็เอาแต่ทำงาน ออกบ้านตั้งแต่เช้า กลับมาอีกทีนึงก็ดึกละ ฉันอยากมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างฉันทุกวัน เขาเข้าใจฉัน และเขาก็ให้คำปรึกษาฉันในเวลาที่ฉันทุกข์ใจ ก็แค่นั้นเอง อ้าวพี่พูดกับนิวมาด้วยเหรอคะ
ดีค่ะ
สวัสดีจ้าไหม
เดี๋ยวมานั่งกันก่อนเลยค่ะ
ไหม ซื้อกับข้าวมาแพงขนาดนี้ทำไมไม่ปรึกษาฉันก่อน
อ๋อ ฉันไม่ได้ซื้อ พอดีแม่ไปเที่ยวทะเล แล้วก็รู้ว่าฉันชอบกินกุ้ง ก็เลยซื้อมาฝากอ่ะ กินกันเลยค่ะ
เออไหม ไปทำกับข้าวเพิ่มสักสองสามอย่างสิ
ไหม ไม่ต้องแล้วกับข้าวเยอะแยะ
ไม่เป็นไรค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
เออไหม น้ำแข็งหมดแล้วอ่ะ เธอออกไปซื้อให้หน่อยดิ
เชน ไม่ต้องแล้วมั้งเชน
โหพี่ฟู่ดื่มเหล้าไม่มีน้ำแข็งไม่อร่อย ไป ไปสิ
ได้
เดี๋ยวดื่มมันหน่อยพี่
มาต่อเลยต่อเลย
น้ำแข็งมาแล้วค่ะ
เข้าละครับ พวกเรากินอิ่มแล้ว น้ำแข็งวางนี่แหละ เก็บจานแล้วไปล้างด้วย นี่เหมย ทำไมเธอไม่เอาจานไปล้าง
ฉันไม่ได้กินสักคำ ทำไมฉันต้องเป็นคนล้างด้วย
นี่เธออย่ามางี่เง่าได้ไหม
ใช่ ฉันมันเป็นผู้หญิงงี่เง่า ฉันจำได้ ตอนที่เราคบกันแรกๆ เธอรักและเอาใจใส่ฉันแค่ไหน แต่มาวันนี้ เธอทำให้ฉันรู้แล้วว่า เธอไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้แคร์ฉันแล้ว
เรื่องแค่นี้ทำไมเธอต้องอารมณ์เสียขนาดนี้ด้วย
เชน เธอไม่รู้เหรอ ว่าความรักมันเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละ หลังเลิกงาน ฉันต้องกลับมาบ้านทำกับข้าวทำความสะอาดบ้านทุกวัน ฉันเหนื่อยแค่ไหน ฉันไม่เคยบ่นไม่เคยว่า แล้วเธอล่ะ เคยนึกถึงความรู้สึกของฉันบ้างไหม เคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันเหนื่อยไหม เคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันหิวไหม แล้ววันนี้ เธอคงลืมไปแล้วสินะ ว่าเป็นวันเกิดฉัน สิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจที่สุดก็คือ